C Ekkamai ห้อง สามสิบสี่ ตารางเมตร ห้องใหม่ไม่เคยใช้งาน ขายต่ำกว่าประเมิน สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาดูคอนโด C Ekkamai กันนะครับ ห้องที่ผมพามาดูคือขนาดห้อง สามสิบสี่จุดสี่ ตารางเมตร เป็นห้องใหม่ยังไม่เคยมีการใช้งานเลย แล้วขายต่ำกว่าราคาประเมินด้วย น่าสนใจมากๆครับ ห้องนี้อยู่ที่ชั้น สิบแปด นะครับ วิวกำลังดีครับ อยู่ที่ทิศเหนือ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ เพดานสูง สองจุดเจ็ด เมตร ห้องนี้วางเตียงเดี่ยวไว้สำหรับการพักอาศัยท่านเดียวนะครับ ทำให้มีเนื้อที่เหลือในห้องนอนมากขึ้นครับ แต่หากต้องการเตียงใหญ่สามารถวางได้เลยครับ เพราะห้องสามารถรองรับเตียงขนาด ห้า ฟุต หรือ หก ฟุตได้อยู่แล้ว เราไปดูห้องน้ำกันนะครับ ห้องน้ำติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้งานครับ เราไปดูระเบียงกันนะครับ วิวดีครับ หันทิศเหนือไปทางฝั่งถนนเพชรบุรี ไม่มีการบล็อกวิวอย่างแน่นอนครับ ห้องนี้ลงตัวทุกอย่างนะครับ สภาพใหม่เพราะยังไม่เคยใช้งานเลย ขนาด สามสิบสี่จุดสี่ ตารางเมตร เป็นขนาดที่ใหญ่กว่า หนึ่ง ห้องนอนโดยทั่วๆไปนะครับ ทำให้ไม่รู้สึกอึดอัด มีเนื้อที่เพิ่มทั้ง living room และห้องนอน เพดานสูง สองจุดเจ็ด เมตร ทำให้ห้องดูโปร่ง ดูกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็ทำเลดีด้วยครับ สามารถออกทั้งเอกมัยไปทางฝั่งสุขุมวิทหรือเพชรบุรีก็ทำได้ครับ ที่สำคัญราคาขายต่ำกว่าราคาประเมินที่ดินด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ หากสนใจห้องนี้ติดต่อผมได้เลยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ